ช่วยกูด้วย
Because of Bad Love ร้ายดีนักรักซะเลย ตอนที่ ยี่สิบสาม ยุ่ง Talk เจฟ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน เมื่อคืนพอพี่คิงกลับมาจากทำธุระ ก็พาผมขึ้นเครื่องกลับไทยทันที แถมพอมาถึงบ้านเขาก็เอาแต่ออกไปข้างนอกต่ออีก สรุปไม่ได้ไปช้อปปิ้ง ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้โดนลงโทษอย่างที่คิดไว้ และพี่คิงเองก็ยังไม่ได้พัก แต่ผมก็ไม่ได้ถามอะไรเขาเลย พี่คิงเอาแต่โทรหาคนนั้นคนนี้ ไม่รู้ว่าใคร แต่โทรไม่หยุด แถมยังปรึกษาหารือกับเพื่อน ที่ผมได้ยินเขาเรียกชื่อว่าอลัน และมีลูกน้องของทางคุณอลันอีกหนึ่งคน ที่ร่วมปรึกษาด้วย ส่วนผมที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ได้แต่นั่งฟังไปเงียบๆ และไม่เข้าใจถึงสิ่งที่พวกเขาคุยกันสักเท่าไรนัก แต่พอจะมองออกว่าเรื่องที่พี่คิงกำลังเครียดอยู่ในตอนนี้ เป็นเรื่องสำคัญ ผ่านไปสามวันแล้ว แต่พี่คิงก็ยังไม่กลับมา ผมโทรหาไม่รู้ตั้งกี่สาย แต่เขาก็ไม่รับ ถึงจะยุ่งสักแค่ไหน ก็ควรที่จะรับสายกันบ้าง อย่างน้อยก็บอกว่าตอนนี้สบายดีก็ยังดี และเวลานี้ก็สองทุ่มแล้ว มันน่าเบื่อที่ต้องทนอยู่แต่ในบ้านหลังใหญ่นี้ ที่มีแค่ผมไม่มีพี่คิง ผมเหงาและอยากออกไปข้างนอก ผมโทรไปหาบอยเพื่อนคนเดียวของผม อยากออกไปหา แต่ก็ดันมีการ์ดคอยเฝ้านี่สิ แต่ผมคิดแผนออกว่าจะไปข้างนอกได้ยังไง ผมเลยนัดบอยเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะไปหามัน เมื่อคุยกับบอยเสร็จผมก็เตรียมตัวและเริ่มทำตามแผนที่คิดเอาไว้ด้วยการแกล้งว่าปวดท้องผมเอามือกุมท้องตัวเองเดินตัวงอมาเปิดประตูแล้วบอกกาดสองคนที่เฝ้าอยู่หน้าห้อง ผมปวดท้องมากเลย ทนปวดมาหลายชั่วโมงแล้วด้วย ช่วยพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยครับ เมื่อจบคำพูดของผม พวกลูกน้องก็ดูตกใจกันมาก กาดสองคนพยุงตัวผมเอาไว้และบอกให้ผมกลับเข้าไปนอนก่อน เดี๋ยวผมจะโทรหาหมอพัดให้นะครับ นายน้อยเข้าไปนอนพักเรือในห้องก่อนไม่ต้องตามหรอกครับ ผมโทรหาพี่คิงแล้ว พี่คิงบอกว่าหมอพัดไม่ว่าง นี่ผมคิดคำโกหกออกมาได้แบบสดๆร้อนๆเลยนะ เมื่อโกหกไปแบบนั้นก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะเชื่อด้วยสิแต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังเอาแต่พากันคิดอยู่ได้ผมก็เลยต้องเร่งพวกเขาสักหน่อย โอ้ย ผมปวดจะตายอยู่แล้วนะช่วยพาผมไปหาหมอทีเถอะก็ได้ครับก็ได้ครับไปครับผมจะรีบพานายน้อยไปโรงพยาบาลเฮ้ยมึงรีบไปเตรียมรถ บอกผมเสร็จก็หันไปบอกอีกคนและอีกคนก็วิ่งลงไปข้างล่างเพื่อเตรียมรถ ระหว่างทางที่นั่งรถมาผมต้องแกล้งว่าตัวเองปวดท้องอย่างหนักต้องนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดต้องเอามือกุมท้องแล้วทำตัวงอ เฮ้ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆแต่พอมาถึงโรงพยาบาลมันก็มีช่องโหว่ที่พอจะทำให้ผมหนีออกจากพวกเขาสองคนได้เพราะกาดอีกคนหนึ่งเอารถไปจอดอยู่ยังไม่ได้ตามเข้ามาส่วนคนที่อยู่กับผมก็ต้องไปแจ้งประวัติของผมกับพยาบาลซึ่งผมรู้ดีว่าเขาไม่ได้รู้ประวัติอะไรเกี่ยวกับผมดังนั้นเขาจะต้องกลับมาหาผมแน่ ผมที่นั่งรออยู่จึงรีบหาทางหลบหนีออกมาก่อนที่กาดคนนั้นจะมาหาผม ผมวิ่งออกมาหน้าโรงพยาบาลจะยืนกวักมือเรียกแท็กซี่อยู่ตรงนั้นก็กลัวว่าคนข้างในจะตามออกมาเห็นสักก่อน ผมจึงวิ่งไปตามทางฟุตบาทเรื่อยๆพร้อมกับหันมองแท็กซี่ไปด้วยผมวิ่งออกมาไกลมากกว่าจะเจอแท็กซี่ผ่านมาสักคันแล้วก็โบกมือเรียก เมื่อขึ้นแท็กซี่ได้ผมก็รีบบอกคนขับรถทันทีว่าให้พาผมไปที่ผับผมหันมองไปด้านหลังรถแท็กซี่เจอกาดสองคนนั้นวิ่งออกมาและมองหาผมโชคดีไปที่ผมขึ้นรถมาก่อนไม่งั้นพวกเขาคงเห็นผมและตามมาทัน ผ่านไปเกือบชั่วโมงผมก็มาถึงผับวันนี้รถข้างๆติดนั่งรถนานเลยล่ะ โชคดีที่ผมมีเงินติดกระเป๋าอยู่บ้างเพราะพี่คิงให้ผมเอาไว้ใช้แต่ผมอยู่แต่ในบ้านเลยไม่ค่อยได้ใช้อะไรเมื่อมาถึงผับแล้วผมก็เดินเข้าไปข้างในและเดินไปตามหาบอยทำให้ได้เห็นว่าตอนนี้บอยกำลังเสิร์ฟเหล้าอยู่ เมื่อเราสองคนหันหน้ามาประสบกันผมจึงยกมือโบกกวักเรียก บอยส่งยิ้มกว้างออกมาแล้วรีบวิ่งมาหาผมทันทีพร้อมกับมือที่ถือตะกร้าใส่เหล้ามาด้วย ไอ้เจฟมึงหายไปไหนมาวะตอนนั้นกูได้ยินข่าวว่ามึงขึ้นไปเจอเจ้าของผับที่ชั้นบนแล้วจู่ๆมึงก็หายไปเลย กูตกใจนึกว่ามึงตายห่าไปแล้วโทรติดต่อมึงก็ไม่ได้ ไอ้บอยมันพูดพร่ำใส่ผมด้วยความเป็นห่วงซะยาวเลยผมแทบจะไม่มีโอกาสได้ตอบคำถามของมัน คือว่าเรื่องมันยาวนะเอาไว้เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าตอนนี้มึงหาอะไรมาให้กูกินหน่อยสิกูอยากเมา นี่มึงเป็นอะไรวะสีหน้ามึงดูแปลกๆมีเรื่องอะไรมาหรือเปล่า มันก็มีนั่นแหละนะ แต่ว่ามึงต้องทำงานน่ะกูเล่าให้มึงฟังตอนนี้ไม่ได้เอาไว้เดี๋ยวตอนเลิกงานกูไปนอนห้องมึงนะจะได้เล่าให้มึงฟังได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา บอยตบบ่าผมไปสองทีผมพยักหน้าให้บอยจากนั้นก็เดินไปหาที่นั่งรอให้มันเอาเหล้ามาเสิร์ฟ และรอไม่นานบอยก็ยกเหล้ามาวางไว้ที่โต๊ะ มึงชงกินเองเลยนะเว้ยเดี๋ยวกูไปดูแขกโต๊ะอื่นก่อน เออเออทำงานไปเหอะมึงอะ ผมตอบพลางจับแก้วมาใส่น้ำแข็ง ในระหว่างที่ผมนั่งดื่มอยู่นั้นนานๆครั้งบอยจะเดินมาหาผมทีนึงจากนั้นก็ต้องไปดูลูกค้าโต๊ะอื่นต่อ จากช่วงตั้งแต่สามทุ่มกว่าๆจนตอนนี้เกือบตีหนึ่งแล้ว ผมนั่งกินเหล้าจนคอแกว่งไปมา ผมเมาและเริ่มไม่มีแรง แต่ว่าผมกลับร้องไห้ออกมาเพราะรู้สึกน้อยใจที่สามวันมานี้ ผมไม่ได้เจอพี่คิงเลย ผับปิดแล้วก็จริงแต่กว่าลูกค้าจะกลับกันหมดก็เกือบตีสี่มึงจะรอกูไหวไหมเนี่ยไอ้เจฟ ผมได้ยินเสียงที่บอยถามแต่ตอนนี้มันหนักหัวเอามากๆจะอ้าปากพูดตอบก็รู้สึกว่าปากมันหนักไปหมดสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้จึงมีเพียงการพยักหน้าเบาๆแต่แค่พยักหน้าก็ยังมึนหัวเลย มึงไหวแน่นะเจฟ ผมพยักหน้าอีกครั้ง ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยเพราะคนจะทยอยกันออกจากที่นี่ มึงอยากไปไหนเชียวนะเดี๋ยวกูกลับมา อืม ผมตะเบงเสียงออกมาจากลำคอไอ้บอยมันพูดมากจนผมไม่อยากจะตอบอะไรแล้วเพราะแค่พยักหน้าก็ทำให้บ้านหมุนแต่ก็พยายามที่จะตอบมัน แม้ว่าตอนนี้ผมจะเมามากแต่ผมรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างสติผมยังอยู่กับตัว นั่งอยู่ไม่นานผมก็ปวดฉี่ถ้าไม่ลุกต้องได้ฉี่ราดตรงนี้แน่เพราะมันปวดมากอั้นไม่ไหวหรอก ผมพยุงตัวเดินโซเซไปทางห้องน้ำดีที่ผมเคยทำงานอยู่ที่นี่ จึงรู้ว่าห้องน้ำไปทางไหน ทำให้การอั้นฉี่ของผมไม่ถึงขั้นวิกฤตเท่าไรนัก ผมพุ่งตัวเข้าไปในห้องน้ำห้องหนึ่งรีบคลายเข็มขัดแล้วควักเจ้าน้องชายออกมาปลดปล่อยหยาดน้ำผมรู้สึกสบายตัวขึ้นมากเลยล่ะ หลังจากที่เสร็จธุระตรงนี้แล้ว ผมก็หันหลังกลับแต่ถ้าว่าดันมีใครคนหนึ่งยืนขวางอยู่ที่หน้าประตูผมเลยนึกได้ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำเมามากเลยเหรอครับให้ผมไปส่งไหม ว่าแต่ไอ้หมอนี่มันเป็นใครกัน ผมพยายามจ้องหน้ามันแล้วนะ แต่ผมไม่รู้จัก คุณรู้จักผมเหรอ ทำไมผมจำคุณไม่ได้ล่ะ เสียงของผมมันยานมาก ผมรู้ แต่ตอนนี้มันหนักไปทั้งตัว ฝืนคุยกับคนไม่รู้จักไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก็รู้จักกันครับ เขาพูดไร้สาระอะไร ผมไม่เข้าใจ หลีกไป ผมดันตัวคนตรงหน้าออก แล้วเดินโซเซออกมาถึงประตูใหญ่ทางเข้าห้องน้ำ แต่จู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนมีอะไร มาคว้าลากเอวผมให้กลับเข้ามาด้านใน เอาละค่ะทุกคน แล้วเจฟตอนนี้เจอใครเนี่ย เป็นคนที่นิสัยไม่ดีใช่ไหม แล้วลากเขากลับเข้าไปในห้องน้ำเพื่ออะไร เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย